คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
เป็นวันที่เราตกผลึกอะไรหลายอย่างและเรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่
เหมือนคนหิ้วปีกเข้าไปเลยแล้วก็เลยลงมองเท้าเดี๋ยว ทำไมเท้ามันไม่
ลอยเหรอ
ค่ะเท้าลอย
ลอยเข้าไปเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดให้เชื่อนะ
และตอนนี้นะครับรายการคชาภาพาไปมูนะครับมีโอกาสได้ตามพี่ตูมไปมูด้วยสวัสดีครับพี่ตูม
สวัสดีครับขออนุญาตว่าอย่างนี้
โอเคได้เลยวันนี้มาทำอะไรพี่
คือจริงๆมาแก้บนครับมาแก้บนเพราะว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้วมาตูมเคยมาจริงๆไหว้พญานาคครั้งแรกที่นี่ด้วย ที่คำชะโนดเลยนะครับแล้วก็บนไว้เรื่องธุรกิจครับตอนนั้น
เป็นไงบ้างพี่
ก็ได้เกินจากที่เราเคยขอไว้ครับที่นี่เลยที่คำชะโนดเลยแต่ว่าเราก็เนาะอย่างที่บอกว่าหลงแสงสี ไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาแก้เลยจนพอมันมีเกิดสถานการณ์แบบวิกฤตกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ โอเคอยากจะหาโอกาสมาสุดท้ายก็เนี่ยวันนี้ได้โอกาส
แล้วทำไมต้องเป็นวันนี้ครับพี่
ก็จริงๆมันทำไมต้องเป็นวันนี้หรอมันเป็นวันที่มันวันที่เราตกผลึกอะไรหลายอย่างและเรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อ่ะอยากจะมาขอขอขมาขอขอขอโทษปู่กับกับแม่ที่ที่ที่เคยแบบขอไว้แล้วเหมือนแบบตั้งใจจะมาแต่ก็เอ๊ะผัดวันประกันพรุ่นไปเรื่อยๆจนวันนี้พอมีโอกาสพอ landing ปุ๊บแล้วพอทีมงานบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคำชะโนดกันนะตูก็เลยตัดสินใจมาเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปมูด้วยได้ไหมครับ
เอาสิยินดีเลยตามมาเลยตามมาเลย
ตามมาเลยครับ
วัดป่าสว่างธรรมแต่เดิมเป็นวัดร้างจนพี่นางสิริพรเริ่มตอนแรกที่สร้างเท่าไรก็สร้างไม่เสร็จสักที จากปากคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนเล่าให้ฟังว่าวัดแห่งนี้ตอกเสาเข็มสร้างเท่าไหร่ก็สร้างไม่สำเร็จเพราะสร้างไม่ถูกวิธี
ท่านผู้ชมฮะทั้งหมดเราดูนะน็อต
ครับ
แจ็คครับสองร้อยไร่
ตรงนี้ที่สร้างวัดที่ใช้ทำสร้างวัดสองร้อยไร่
แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว เพราะว่ามันสมัยในสมัยนั้นไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าก็เริ่มขยับขยับเข้ามา
ด้านหลังนี่เป็นป่าช้าเลยใช่ไหมครับ
ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้ด้วย
ป่าช้านั่นป่าช้าหมดนะคะ
ที่เราอยู่ตรงนี้คือป่าช้าหมดเลย
แล้วทำไมถึงต้องมาสร้างตรงนี้ให้นางมีเหตุปัจจัยอะไร
แต่ก่อนมันเป็นเห็นไหมเห็นศาลาเล็กๆแต่ก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเป็นเพิงไม้แงนน่ะ กระต๊อบที่ หลวงพี่ท่านอยู่แต่ท่านบวชมาสิบพรรษาท่านก็สึกไปแล้วก็ไม่มีพระมาอยู่
ครับ
ถึงมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ไงไม่รู้อ่ะ ทำไมพระอยู่ไม่ได้เลยแล้วก็สงสัยจนปล่อยเป็นวัดล้างวัดล้าง พอดีพี่น้องอยากได้พระนาคปก ไม่อยากไปวัดไกลอยากใกล้ๆบ้านหน่อยมันยุ่งยากอะไรเงี้ยอยากได้พระนาคปกสักองค์นึงมาตั้งตรงไหนก็ได้ตรงกลางแต่ท่านอยากมาอยู่ที่นี่
ท่านอยากอยู่เกาะกลางน้ำตรงนี้
ไม่ได้คิดว่าจะสร้างอันนี้ไม่ได้ถมนะเป็นอย่างนี้เองนะ
อ๋อเป็นเนินดินอยู่แล้ว
แต่เราต้อง
อันนี้ไม่ได้ถม
ไม่ได้ถมค่ะเราต้องเอาไม้
เป็นเกาะกลางน้ำอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะมีแต่หินค่ะข้างล่าง มันถึงขุดลงไปไม่ได้เราก็ต้องมา วางแผนใหม่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้ปู่เป็นอย่างนี้ทีแรกว่าจะทำองค์เล็กๆแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้
เล็กมันไม่สมส่วนไงอันนี้มันใหญ่
อาจารย์นำชัยโชติละโตท่านบอกว่ามีประธานอยู่ที่ไหน ลูกน้องก็ต้องไปที่นั่นพระก็เหมือนกันเป็นพระประธานต้องไปกราบไหว้ อยากได้เป็นพระนาคปกไหมคะ
ครับ
อยากได้เก้าเศียร แต่ คำชะโนด เก้าเศียรแล้วค่ะที่นี่เก้าเศียรไม่ได้เลย ทำเก้าเศียรเอาขึ้นไป มันก็ไม่สำเร็จ
อ๋อเหรอ
พอเอาขึ้นไปเด็กก็ตก รถเครนขึ้นไปเห็นไหมคะ ตกลงมาเขาเวียงตกน้ำค่ะต้องเอาเจ็ดเศียรขึ้นไปอีกถึงได้
เท่านั้น
อันนี้คือ
เก้าเศียรก็แกว่งตกน้ำเลย
มีปัญหาให้
ตกด้าน
ไม่ได้
ไม่ได้เลยวางไม่ได้มันแกว่งไม่หยุดนะคะ
อ๋อก็คือแต่ทำไว้แล้วนะเก้าเศียร
ค่ะเก้าเศียรนะเราก็เลย มานอนนอนฝันอ่ะปู่บอกว่าจะมาอยากกดคำชะโนดไม่ได้
ต้อง
เจ็ดเศียรปู่ก็อยู่นี่อยู่แล้ว
ปู่อยู่นี่อยู่แล้ว
นั่นเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนะคะ
ก็คือเรากำลังพูดถึงปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเนี่ยนะ
ย่าศรีปทุมมาเนี่ยแหละ
แล้วพระเขาทักพี่นางบ่อยบอกว่าถ้าสมมติว่าพี่นางสร้างวัดเนี่ยจะถูกบ่อยอันนี้จริงไหม
อันนี้คือตอนที่เรายังไม่ได้สร้างเราก็ถูกอยู่แล้ว
ถูกอยู่แล้ว
แต่จุดประสงค์ที่สร้างเนี่ยเพราะว่าแฟนเก่าป่วยแล้วก็พี่นางไม่สบายด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ครับ
ในฐานะตัวเองเคยไปบ้านนางที่กรุงเทพเมื่อก่อนตัวเองไม่เคยมีความรู้สิบปีเนาะ
ค่ะ
เป็นสิบสิบปีแล้วเนาะ
เขาไม่เชื่อหรอกเนาะ
เออเธอใช่
แฟนกับเขาไม่เชื่อเขาไม่ค่อยเชื่อในเรื่องนี้
ปรากฏ
จนเขามาป่วยอ่ะ
เขาอะที่บ้านเขาอะบ้านกรุงเทพอะเนาะ บ้านซื้ออยู่แถวไหนบอกเขาสิ
นวลจันทร์นะคะ
ไม่ได้ซื้อถูกที่ถูกๆนะเนาะ เขาซื้อทีอะ หกหลัง
ที่จริงจะซื้อข้างนอกติดถนนเลยสองหลังแต่ที่เนี้ยเราก็ขับรถวนเข้ามา ปากเราไวไปหน่อย
ครับ
อืม
แต่ว่าเอ๊ะตรงนี้ทำไมมันสวยกว่าข้างนอก ถ้าเรามีโชค
ครับ
เราจะสักสามสี่หลังเลย
เออ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็ได้ไม่น่าพูดรางวัลที่สองเลยนะ
ครับ
ถูกรางวัลที่สองจริงๆเหรอ
น่าจะ น่าจะพูดรางวัลที่หนึ่งอันเดียว
ก็ได้ซื้อหมดอ่ะ
ก็ถูกรางวัลที่สอง
ซื้อบ้านหกหลังในซอยนวลจันทร์ด้วยเงินลอตเตอรี่หมดเลย
ด้วยเงินลอตเตอรี่หมดเลยเพียง
รางวัลใหญ่
แค่เราลั่นวาจาไปไว้ว่าเราอยากได้
ค่ะ
วันนี้พี่นางเราจะบอกว่าตรงเนี้ยจุดหนึ่ง ครั้งหนึ่งอาชีพนักร้องอาชีพพิธีกรอย่างเราอาชีพออกทีวีเสียง
อืม
ต้องใช้เสียงอะเพื่อหาเงิน
คือพี่นางเขาก็เสียงแหบเหมือนฉันนี่แหละ
อืม
แต่ปรากฏวันดีคืนดีพี่นางไม่เหลือเสียงเลย เป็นยังไงเหตุการณ์วันนั้น
ในในในชีวิตไม่เคยซิงหน้าเวทีนะเป็นคนขี้ขี้อาย
ครับ
เหมือนเราเอาเปรียบคนดูผู้
ฮะ
อืม
บริโภคถูกไหมก็ไม่อยากจะซิงแต่ว่ามันต้องซิงอ่ะ
ฮะ
เพลงช้านี่มันต้องเอื้อนเสียง
ครับ
มันจะไม่เหมือนเพลงเร็ว
ครับ
ทำบาปคิดว่าบอรักเนี่ยเรายังร้องคนร้องหน้าเวทีช่วยได้แต่เพลงที่เขาจะโปรโมทใหม่ที่เราไปร้องเนี่ย
ครับ
มันต้องโปรโมทให้บริษัทเราก็ร้อง มันไม่ออก
ไม่มีเสียง
เสียงไม่ออกเลย
ไม่มีไม่มีเลยค่ะ ก็เลยต้องขอซิง
ครับ
สองเพลงแค่นี้
อืม
มันเป็นทุกข์นะ
ฮะ
ครับ
คนคนเสียงแหบจะรู้นะเราเป็นทุกข์ ก็เลยมันหดหู่อ่ะ
ครับ
อืม
มีอยู่วันหนึ่งก็เลยไปที่อิมพีเรียลลาดพร้าว
ฮะ
ถ้าเคยไปนะจะมีห้ององค์พระพิฆเนศทั้งปู่ได้เต็มหมดเลย
มีพญานาคด้วย
มีหมดเลยก็เลยเดินเข้าไปก็ไปเลยไปจุดธูปแล้วเขาบอกว่ามีที่ไหว้ด้วยนะเขาก็เอาให้จัดให้เลยแล้วก็แค่เอาตังค์ให้เขาเท่านั้นแล้วก็นั่งไหว้ตั้งนะโมสามจบ
ฮะ
ข้าพเจ้านางสาวศิริพรอำเขียนเรื่องอำไพพงศ์
อืม
อ่า
บอกทั้งชื่อจริงและนามสกุลด้วยว่ามีความเดือด เนื้อร้อนใจ
ครับ
นอนก็ทุกข์หายใจออกเข้าทุกข์หมด
ฮะ
เขาเอาเงินลูกไปแล้วลูกก็ไม่มีเสียงด้วยร้องเพลงไม่ได้ ลูกอยากได้เงินคืนลูกได้เสียงคืน
ครับ
อืม
แล้วก็บอกปู่เลยทีนี้เจ้าของร้านนะคุณโชคคุณสิริพร อ๋ออยู่ใกล้ปู่นี่เดียวทำไมไม่ไป
อืม
ที่ไหนคะคำชะโนด
อืม
เพราะเรา
อ๋อเป็นคนอุดรแต่ก็ไม่เคยไปคำชะโนด
จำได้ ไปแต่มันนานแล้วตั้งแต่ยังไม่มีตั้งแต่เป็นป่าทึบเป็นป่าไผ่ด้วยเนี่ยครั้งเดียว
อืม
อืม
ก็ไม่เคยได้ไปอีกเลย ไปหาปู่เลยจริงเหรอ จริงแกบอก ได้ทั้งเงินคืนได้ทั้งเสียงเลยแหละ
ได้ทั้งเงินทั้งเสียงคืนเลย
อ๋อเขาบอกนั่นเงินหายไปไหนอ่ะ
ค่ะ เงินไปซื้อรถ เขาโกง สองปีก็ ซื้อแล้วเขาทำเสร็จแล้วมันสตาร์ทไม่ติด
อืม
เราไม่มีดวงทางนี้
อ๋อ
เขาสตาร์ทไม่มันสตาร์ทไม่ติดเราก็เลยไม่เอาแล้วขอเงินคืนเขาไม่ให้
ครับก็ไปปุ๊บ
อืมอืม
เอาพอไปถึง
ครับ
ไปกับหลานสาวกับหลานเขย แต่พอพี่ลงปุ๊บ มันเย็นในเยือกเข้าไปถึงตับไตไส้พุงเลยนะ
ใช่
ความรู้สึกเรา
ค่ะ
จริง
อืม
เฮ้ยทำไมหนาวจังวะ
ถ้าเราสัมผัสได้มันจะรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า แต่มันมันเหมือนคนมาช้อนอันนี้นี่อย่างเนี้ย
ครับ
เหมือนคนหิ้วปีกเข้าไปเลยแล้วก็เลยลองมองเท้าสิเอ้า ทำไมเท้ากูไม่ไม่ได้
ลอยเหรอ
ดินเลยค่ะเท้าลอย
ลอยเข้าไปเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดให้เชื่อนะแต่ก็ฟัง
แล้วนาง
ในประสบการณ์ส่วนตัวไม่เคยเล่าให้ฟัง
นี่เพิ่งรู้ครั้งแรกนะเนี่ย
ก็เอ้าเอ๊ะ ใครหิ้วปีกนะ เดี๋ยวนี้หลานสาวกับหลานก็ยังอยู่ ผมไม่ได้หิ้วนี่นะนาง ทำไมเท้าไม่ถูกดินวะ มันมันรู้สึกว่ามันมันเย็นเยือกเข้าไปเลยเหมือนแวบเดียวเหมือนไปถึงเลยอ่ะ เอ๊ะก็หลานก็ตกใจนึกตุ๊ตู่หน้าซีดเลยอ่ะ พอไปถึงแล้วก็เอาธูปไปจุดไหว้บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนางสาวสิริพรเป็นลูกหลานปู่นะขอเป็นลูกหลานปู่ ถ้าลูกได้เสียงคืนได้เงินคืนเนี่ย ลูกจะมาลำถวายสามปีซ้อนไม่คิดแม้แต่บาทเดียว
จะมาถวายปู่
ที่คำชะโนด
ที่คำชะโนด
ที่ปทุมมา พอเราจะกลับลงกรุงเทพ มันไม่เคยโทรมาเกือบสองปี สี่วันเรากลับกรุงเทพโทรมาไว้ ดูดิ
จะคืนเงิน
จะคืนเงิน
โอ้
แล้ว
สองปีไม่คืนเงิน
ค่ะพรุ่งนี้มาเอาได้เลย ดูดิ
ได้เงินคืน
ได้เงินคืน
อย่างที่หนึ่งได้คืนแล้วหลังจากไปไหว้ปู่ศรีสุโธทั้งทั้งที่เป็นคนอุดรไม่แต่ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
เคยไป
ขออนุญาตใช้คำว่าคำชะโนดสอง ตรงเนี้ยเกิดจากชีวิตความเป็นความตายจริงไหมครับพี่นาง
คือเขาเป็นมะเร็งลำไส้
ครับ
ระยะ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สนับสนุนโดยเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง